สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel สอนเบสครับ รอบนี้ครับผมได้เทคนิคมาว่า แอลกอฮอล์ที่ล้างแผลนั่นแหละครับ สามารถจะชุบชีวิตสายเบสได้หรือเปล่า ผมเลยเอาเบส ที่ผมใช้ประจำที่เล่นอยู่ประจำอยู่แล้วครับ ลองมาดูครับว่าสาย เป็นยังไงถ้าต้มได้ นี่คือเสียงก่อนที่จะไป ต้มสาย ทุกอย่างทำแฟลตหมดเลยครับ ทึบๆนะ และนิ้วนะครับจิ้ม ต่อไปผมจะเร่งตัวแหลมที่เบส นิดนึงครับ เพื่อที่จะได้ให้รู้ว่า เราบูตแหลมครับแกไป ครับนี่แหลมครับ ยังมีเสียงทู่ของเบสอยู่ นะครับ ดีดคอร์ด ยังทู่ๆอยู่ เดี๋ยวเราดูกันว่าถ้าต้มแล้วต้มขอโทษนะถ้าแช่แอลกอฮอล์แล้วจะเป็นอย่างไรครับผม มาดูกัน คือผมจะลองแช่แอลกอฮอล์ดูครับ เอานานๆหน่อย ลองแช่ดูว่ามันจะเป็นยังไง สักชั่วโมงนะว่ากันไป เอาสายเนี่ยไปต้มไปเขาเรียกว่าไป แช่แอลกอฮอล์นะครับ กลับมาเป็นสาย นี้ผมถามว่าถ้า 100% นี่ทำผมว่าผมให้แค่ 10% เองสำหรับ ทำให้มันใหม่ขึ้น จะแพ้การต้มมากกว่า ครับเสียงค่อยไบรท์ขึ้นเท่าไหร่ ยังทึบๆอยู่ ยังทึบอยู่ครับยังข้อเสียอยู่ นะสรุปแล้วก็คือการต้ม มันจะได้ขี้ไคลที่อยู่ใน เนื้อเบสในสายเบสมันจะหลุดไปมากกว่าอันนี้คือผมแช่ไว้เฉยๆดังนั้นก็ถามว่าช่วยได้หน่อยช่วยได้นิดนึงครับก็ถือว่าเอา เขาเรียกว่าสร้างสิ่งสกปรกทิ้งไปนะครับประมาณหนึ่งก็แล้วกัน โอเคประมาณนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าเราจะมีเรื่องราวอะไรคุยกันเรื่องเบสครับผม อย่าลืม Subscribe และช่วยแชร์นะครับสวัสดีครับ